ค่อยโยน นั่น มาซะบัดนี้ ลงแท้
เฮียนบักเอวรอดตาย
สวยสวยครับสวยสวยงามงามโอ้เจ้าอย่าลงมาเด้อบันงามแล้วเจ้า <laughs> อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาภารแหน่เด้อครับ
อันนั้นน่ะ
ไม่ค่อยง้อถึงทุกคนกันเลย
เอา
นี่มันมอนี่
ขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวค่อย
ว่าน่ะใส่ข้าหัวรถ
อันนี้ยังขึ้นง่ายกว่าเว้ย
ลบแล้วหนู
มาติวเขียวลงมาลูกไหนน้องไปไหน ลูกหันหลังยูหันหลังอย่าออกมาก่อน เดี๋ยวไหม
นี่บ่ เอ้านี่บ่
โอ้เครื่องเครื่องพูน
เอาหมองสามงามนี่เนาะสามงามนี่
ลงก่อนเนี่ยเออ บ่งางาฟังพี่ลงมา
เออเอาสามงามก่อน
งานนี่ลงก่อน เอาตัวทั้ง ลมแห้งๆง่ายสัก
ไปหาหมอหมอว่า สิได้โชคพะเนาะ ไอ้ห้านต้นเผา เพราะแต่ห้านแล้ว โอ้ ได้โชคเฮ็ดเฮียนใหม่เป็นหยัง หัวกูพังหมดเตาเกียดกับบ่หยัง
บอกเป็นล่างเลยไปแล้ว
นี่นี่เออนี่ละงานนี่
แล้วเอาขึ้นทั้งเครื่องหมดตัด ไว้เบิดละสามงามมัน เอาไว้
จริงเว้ยเมาเราขึ้นได้เสย
บ่ได้เมาฉันเมาสิคือเส
ป้า จริงบ่ เราขาวกับมันเจ้าจินผู้เดียวเอง
บุ๊บ
เอาเราเทใส่โหลไว้เมื่อวาน
เอาเจ้าลงมาเจ้าสิได้บากกว่ามัน เจ้าสิได้บากกว่าเจ้าลง
เอานี่บากเลย
เรารู้จักเทคนิคใหม่แล้ว
ได้บ่เนาะ
พ่อกับแม่ก็คือผู้ใหญ่อยู่ลูกมันคือหลอด
<laughs>
ขึ้นมาเร็วผุดเนาะมีกระไร ที่บ่เมื่อยหรอกที่วันนี้มันมันมีหมองกันนั่งไหล
เนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพักกันออกมาเด้อเด็กน้อยเด้ออยู่หันเด้อ โอ้โหเกือบหอด
อื้อแดดแล้วกันเอางานนั้นลงแดดเลยนะ
ได้บอล โอ้ย
นาเลียเนาะบัด ก็นาเลียเขายัง
ความดันขึ้นเนาะ ความดันขึ้นเลย
อ๋อแนวอากาศครับ ตัดเลย แล้วสวยงาม
ตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่อง
เออ บ่ได้ผูกเสียบ่ตัวนี้
ว่าแล้ว
ห้วย แม่นบ่ล่ะ
จังหวะเป็นตะอยู่มากว่าล่ะ
มันสิ
ฮะ
นี่บ่ถือเจ้าบ่
ว่าต้มทับจากความตัว
นี่แล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวเราอยู่มานำอยู่ลงมาทางดิ
นี่จับระวังเด้อลง
<laughs> จับลงมานำ
งาขำไว้
คันลงมาพร้อมกันบ่บ่ได้ดิลงมาคนละเที่ยนติ
แล้วแล้ว
อยู่มาอยู่มา โอ้โห เดี๋ยวผูกก่อนสนะ ผูกผูกเชือกก่อน
เดี๋ยวพ่อสาม
เออเออ
เออ
ยังเท้า
ยังอ่ะ
ยัง
ทำท่าไปสั่นละ ถึงที่ไหน
ถึงอยู่มันมามันขาดเนาะ พี่ทางพี่ทางพี่
น้ำเหรอ เดี๋ยวแม่ตามแม่ทำไมตักนิดเดียวอย่าตักเยอะ
เว้ย
ตักก็กิน
มันหมูแก่พี่
ตักนิดเดียวอย่าตักเยอะ
ได้พระว่าเหรอวะ
ค่ะ
ไป
เอาดึง ดึง
ตัวบนมันก็จะขาด
หนึ่งสอง เรียบร้อย
ข้างข้างล่างล่าง ล่าง เจ้าลงมา โย่โย่อีกนะ
เฮ้ยก็ลงอีกอยู่ว่ะ
หน้าดำ
หนึ่งสอง อีก
โอ้ย
นี่
นี่นี่เอาง่ายเหรอ ง่ายที่ปลูกอยู่นี่
ไปลงไปได้หรอ
หลังข้างหลังเจ้าไหม
เกี่ยว
เห็นว่ามีงานหนึ่งอยู่ เกี่ยวกันเลยถึงบ่
ยางตายอย่างนี้ ดึงแห้งมึง เออ
บ่มา
มา เกี่ยวกัน เอา ลงบ่ได้เลยนี่
ทองแก้มต้นหน้าผากเลย
ยกเอาไม่จะนี่หมดมาเนาะ
อ๋อก็ว่าเคาะออกเนาะ เห็นอยู่ก็ยืนยืนมันจับให้มันกัดอยู่หันมาเลยนี่
อย่าห้างหมดคัก ไอ้
แม่งแต่แม่ม่านมาเฮ็ดเวียกคือมัน <laughs> กินหลายพร้อมติ
ไอ้น้องกล้อง
โอ้ยเองอยู่
กูได้กันได้ ไก่ย่าง กัน
ใกล้แล้ว
กันดึง
ใกล้คุยตบต้นไม้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว เช้านี้เนี่ย
เอาก็พังคุณหลับไปอยู่สูงก็สูงกว้างที่ไม่ยังสูงว่าเมื่อย บาข้างพูดหลังขวามือนะ
เออ แน่ว่าคำสั่งนะ
ไม่มีตาขวาได้นี่
ก็ก่อนจะกินผู้เดียวอย่างนั้นสิละ คันที่ออกไปเหตุการณ์จักอีหยังจัก กอกน้ำจักซักผ้าโอ้มันนี่มันมึงมาคนนี้แปลกยังวะ
ผู้ไหน
ฮะ
เนี่ย เอาแฮะ
ถึงจะเข่าสูงไรถึงจะเข่าสูงไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียงไปทางขาดก็จะลบ
ลบไปเลยที่ข่อยดิ หูข่อยหูแล้วว่าเสียจิขาดข่อยรู้แล้ว มันลั่นสองเดียวเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ดึงไอ้ดึงพูดเดี๋ยวเรื่องไฟฟ้าดึงโยนมาเด้อ
พอโยนแล้ว
เขาก็งามเด้อ
เอา
สิขาดอีกดิ
ดึงเลย
ว่าได้ได้เลย
นั่น
นั่น
เกือบถึงตา
โอ้
โอ้ยไปแล้ว
ลงพ้น มันสิขาดอีกกูว่า
ไอ้บ้านในโลก
เสียกมันน้อยไม่ ต้องไงวะเสียกงัว
มันจะขาดแล้วโอ้ตายไปเอาเสียกไม่มาโอ้ตาย
กี่ไม่พอเสียกไงไหม
ยังไหวอยู่
โอ้ เร็วเร็ว มันผูกกันซื้อนี่ไหม เนี่ยคำแก่เลย
ดึงมา โอ้
เอา ดึงไหนอยู่หรอกนั่น เอาไม้เอาไม้มามัดใส่ก่อน
นี่นี่เอาเอาไม้
มันมัด
มาต่อ
ดึงกันมันดึงอยู่นี่สองสามคนเป็นหลักตัวสูงสูงกันดึงคนเดียวพอ
เอาเอานี่ไว้ตัว
เอาสั่นเหรอ
ไม่แม่ไม่แม่
ว่าพูดละสองละฟังละสองมันจะไง
ไม่สวย
เอา
บ่นี่ก็ได้
เอาสัญญางามเด้อ เอาลงมาแล้ว
เอา มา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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
งามแล้วงามแล้วมาแล้ว
เอา
เออ
มาซะบัดนี้ ลงแท้
หาเส้นเอารถเสีย
เออเฮียนบักเอวรอดตาย
สวยสวยครับสวยสวย
คนแม่
งามงามโอ้เจ้าอย่าลงมาเด้อบันงามแล้วเจ้า
ที่ตั้งหันละที่
โอ้ย
ไปบ่ได้เลย
อยู่ผู้เดียวโทษหมดเลยบัดนี้
งามเลยลูกงามมันถึงแล้วโอ๊ยปวดเอว
ใส่เราบัดนี้
มาลูกมา
ลงยังไงบัด
ลงบ่ได้
ไปทางไหนล่ะพี่เฮา
แล้วที่เจ้าแล้ว
เอาบัดนี้หัวขึ้นเลิกพี่ เราเรากูเป็นคนไปซื้อ
ลงมาลงกันแล้วแกแล้วพี่
อ้าว
ไม่ก็ไม่กูเป็นคนไปตัดเราก็เรากูไปซื้อโอ้ยเนาะมึงไม่เห็นบาปกับกูเนาะ
เอาตัวไปแล้วตัวลงไหนบ่บ่เดี๋ยวดิ
เอาแล้ว
มามาลูกมา
ว่าตัดเราแล้วบัดนี้
พอแล้วพอแล้ว
ลงมองไหนบัดนี้
ขวนเราลงแล้วเปล่าล่ะขวน
เนี่ยถูกบ่
เอา เอาเบิ่งแล้วเราสิลงได้บ่บัด
มาเดี๋ยวสังกะสีบาทนะไม่ได้มาแม่อุ้มมา
มาลงมาส่งไปก่อน
ตีลุกมาลงแล้วหัวกูขึ้นเนาะ ท่านน่ะบ่ได้จุดธูปบอกเพิ่นมื้อเช้า
เออ
เป็นอะไร
อย่ามานะอย่ามานะ
ยายจ้อยเด้
เพิ่นเพิ่นยังป่านนี้เด้ว่า เฮียนบ่ได้เฮ็ดใหม่
เออ
เกือบแล้ว
ใครมันลงมาทางผี
เออ
โอ้ ลงงามอยู่ลงงามอยู่
มองมองไม่อยากถึงเลย
เออ
เป็นไหนแต่มันบ่มียา
จะหานอนหรอ จับปะล่ะ
เป็นไหน
มันขาดบ่
แอบ โอ้เป็นห้อยเลย มันเสือกเนียนด้วย โอ้น่ะสือกตาเนาะ เอาไหม กัน